เอาเร็วเร็วเร็วไหนไหนก็จบแล้วท้าอุบัติอุบัติเอาหนึ่ง หนึ่งสองสาม เอาไม่เอาไม่เอาไม่อีกลูกอีกลูกอีกลูก ไอ้แก้ว เดี๋ยวไปไหนกันครับ
ไปไหนครับมึงเจ้าที่จะไปวังไม้ปักกันครับ
เรา โอ้
เหรอเออ
กูเพิ่งรู้จัก
เราจะไปน้ำตกกรุงชิงนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนใจไป
โอ้ รู้สึกแม่งกูไปหลายน้ำตกจังเลยวันนี้
เราจะไปวังวังไม้เขียวไว้
เดี๋ยวสักพักแม่งจะไปปาเล
จะไปน้ำตก
อากาศหนาว
สวัสดีครับตอนนี้มาถึงบ้านนุกนุกกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกไอ้เขียวกัน ดูเป็นบรรยากาศครับบรรยากาศรอบๆ เน่เน่เน่ นี่รถที่เราจะเดินทางขึ้นไปบนน้ำตกครับ ไอ้ยังอ่ะไอ้ยังอยู่ไหนไปก็ไปก็ไป ถึงมันขึ้นมาบนนู้นเอง
ไม่ไม่ขึ้นนะนี่
กล้องกูอยู่ไหน
ของฉันไม่เมตตา ความรักยังเคย
ไอ้เพื่อนของกล้องกูไปไหนหรอวะ
ไป ได้อะไรคืนมา
เอาย่ำไปบนทางที่หิวโซ
ไม่รู้คืน
จำได้
วันเวลา
ได้เลย
เจอเพลงไหน
ครั้งเพลงอะไรกูยังไม่รู้เลยมึงไม่บอกกู
เกิดมาเป็น
เกิดมาเป็น
หัวที่บอกคนในจอ
ไอ้พวกมึงอยู่ไปในนู้นเลย มือปืนอะไร
ร้องเพลงแลกเศษเงิน
สองไอ้ไอ้ไอ้นั่นไปแถวท่าวางน้ำนี้
โอ้ย
ได้ลูกกูทีดิ ไอ้เพิ่มได้ลูกกูทีไอ้เพิ่มตีกู
เอาไปกันเลยนี่เอาไปกันเอาไป
เอาไปด้วยนั่นเป็นเป็นมันเป็นมันเป็น
โอ้ย ตอนนี้เราก็มาถึง น้ำตกแล้ววะ
วังไม้
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกวังไม้ปักกันแล้วนะครับครับกำลังเดินทาง ไปสู่
ไปสู่อะไรครับ
สู่ธรรมชาติอันเขียวสะอาด
คือกูกูทำแบบนี้เบื่อไอ้พุ่มเบื่อกูชินไงผมยาวกูอะไรชินไง
ตึงตึงแว็กวีไปเลย ตอนนี้พี่โชคกำลังจะโดดน้ำตกแล้วนะครับเรามาดู เอาโชค หนึ่งสองสาม ไปเรากลับบ้านกลับบ้านไป
ช่วยกูด้วยไปนะไม่เป็น คิมเหนื่อยตัว
กินอะไรเปรี้ยวๆมันต้องการ
น้องมดน้องมด
ก็เปิดเพื่อ
แกมาวันนั้น
เร็วไปเนี่ยนะ ไปนี่ ฮะ อ๋อ
เอาอ่ะรูปหนึ่งรูปหนึ่งมาเร็วมาเร็ว หนึ่ง สองสาม เอาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสาม หนึ่งไอ้พึก หนึ่งสองสาม ไหนเดียไม่อันมาวะหนึ่ง สอง หนึ่งสอง สาม เอาไอ้มึงเออจัง ว้า หนึ่ง สองสามอ่าตายขึ้นตายขึ้น ต้อยไปเลยต้อยไปเลย หนึ่งสองสาม ไปยันหนึ่งไปยันหนึ่ง หนึ่งสองสาม ไอ้หนึ่งสองไอ้อดหนึ่งสอง สาม เอาต่างวัดต่างวัด หนึ่ง ต่างวัด หนึ่งสองสาม ว้ารอรอ สอง สาม ตาอื่นตาอื่น หนึ่งหนึ่งสองสาม เข้มหนึ่งสอง สาม แต่ขึ้น หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม
ไอ้ยา
แนวตั้งแนวนอน
มาบ้านนี้มาบ้านนี้
เอาหนึ่งสอง สาม
ทุเรศมากเลย เหมือนเกย์เลย
ตาเลยเมื่อกี้ เอาไหมเอาไหม
ข้าเมลหน่อยข้าเมลหน่อยเอออย่างนั้นแหละ
หนึ่ง สอง สาม
เออได้
ไปโดดโดด เกม หนึ่งสอง สาม
ถ่ายวิดีโอหลังว่าแบบนี้
เอา
เอาเลยครับเลย เลย ไอ้โอ้ยไอ้โอ้ยไอ้โอ้ย
เอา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 
ไอ้โอ้ย ปิดฟังเลย
ดูพี่โชคครับพี่โชค
โอ้ยไอ้โอ้ยไปพุ่งมาแล้วอ่ะพุ่งไปน้ำมาแล้ว ไปพุ่งไปน้ำมาแล้ว
สักว่าถึงเจอโพดยังเขาก็ปิดแล้วกินได้ก็แต่เฮาคีบลุกทำเป็นอิ่มบอดี้สลิมตามมาเที่ยวกับเธอ ไม่เจอสักอย่างไม่เคยต้องวัดดวงเลยออกมาซ่ากับเธอ สิ่งกันให้สุด สนุกกันทั้งคืนเลยตามมาเที่ยวกับเธอ ไม่เจอสักอย่างไม่เคยต้องวัดดวงเลยออกไปรั่วกับเธอ บ้ากันให้สุด มันสุดจนล้นหัวใจ